สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้น้อง Tantan ชวนชิมจะพามาแนะนำมะเขือนะคะ นี่คือมะเขือค่ะ นี่คือลูกมะเขือนะ นี่ค่ะ เราสามารถนำมากินสดๆได้แทนแอปเปิลเขียว อืม
รสชาติเป็นยังไงคะ
หวานอ่ะ
ลองทานให้ดูนะคะ
อันนี้คือน้อง Tantan กำลังกินอยู่ค่ะ
ทานคู่กับอะไรคะน่ะ
ซาลาเปาค่ะ แต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเลยนะ
เข้ากันไหมคะทานกับซาลาเปา
หนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่มันก็เข้า
ต้องทานหมูสับหนึ่งคำแล้วก็ทานมะเขือตามไปเหรอคะ
ไม่ใช่มะเขือก่อนแล้วขอกินค่ะ มันจะมีรสชาติที่หวานอร่อย
มะเขือมันดำๆไหมคะ
อ๋อดำๆค่ะ
พอมันโดนอากาศมันจะดำเหรอคะ แต่จริงๆแล้วเนื้อมันเป็นสีอะไรคะ
ขาว
เนื้อเป็นสีขาวเหรอคะ
ขาวเหมือนอันนี้เลยค่ะ
นี่เหรอคะมะเขือ
อืมค่ะอันนี้คือมะเขือที่ยังไม่ถูกกัดนะคะอาจารย์จะเป่าลมใส่ให้ดูนะ
ทำไมต้องเป่าลมคะ
อ๋อ มันจะมีลมค่ะ นี่
ตอนแรกมันเป็นสีอะไรคะ
ขาวอย่างนี้นะคะ
ไหนคะขอขอช้าๆค่ะ คุณผู้ชมจะได้ดูรายละเอียด อ่ะลอง
ดูนะคะ
ไม่เห็นค่ะ
นี่ค่ะ
อ่า กัดกัดให้เห็นขาวๆก่อนค่ะ อ่า
ตรงนี้คือสีขาวนะคะ
ช้าๆค่ะ
เริ่มดำแล้วเห็นไหมคะ
อ๋อ พอมันโดนอากาศแล้วก็จะเป็นสีดำอะค่ะ
มันก็จะเหมือนแบบนี้ค่ะ เพราะมันโดนเยอะมาก
อ่า อันนี้เป็นมื้อเย็นสไตล์น้อง Tantan เหรอคะ?